นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กลุ่มเรารักลำพยาทุกสุขเราไม่ทิ้งกันเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลำพยาหมู่ที่ห้าโปรดเลือกนายอภิชาติโสธนโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลลำพยาหมู่ห้าที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตั้งแต่เวลา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลำพยาหมู่ที่ห้าโปรดเลือกนายอภิชาติโสธนโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองคนรุ่นใหม่อาสารับใช้มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลลำพยาหมู่ที่ห้าโปรดเลือกนายอภิชาติโสธนโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ค้างปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนด
ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลลำพยาหมู่ที่ห้าให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาโปรดเลือกนายอภิชาติโสธนเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลำพยาหมู่ที่ห้าโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหา
ี
ใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายอภิชาติโสธนเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลำพยาหมู่ที่ห้าอีกครั้งไม่ผิดหวังโปรดเลือกนายอภิชาติโสธนเป็นสอบต.ลำพยาหมู่ห้าโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
นายอภิชาติโสธนเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลำพยาหมู่ที่ห้าโปรดเลือกนายอภิชาติโสธนโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
โปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี